สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่สิบเจ็ดเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ให้ชื่อว่า เอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับเริ่มต้นที่สันสตอแมนบอกว่าสังคมไทยเราเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องบางเรื่อง ไม่เห็นว่าจะต้องมาถกเถียงกันเลย แต่ก็ต้องมาเสียเวลาพูดกันไปพูดกันมาอื้ออึงอบอวนจนหนวกหูน่ารำคาญนะครับ อย่างกรณีของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือว่าหมออ๋องเนี่ย ปฏิพัฒน์เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง แล้วก็เป็นสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกล ท่านรองเนี่ยไปถือภาพกระป๋องเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง แล้วก็มีข้อความบอกว่าเอาแล้ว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  พิษณุโลกมีคราฟต์เบียร์ตัวแรกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เป็นของดีพิษโลกนอกจากกล้วยตากแล้วก็หมี่ซั่วครับ ข้อความว่าอย่างนี้นะครับ คืออย่างนี้ครับ คนที่เป็นถึงระดับรองประธานสภาเนี่ย ระดับนี้แล้วเนี่ย ถ้าอ่านกฎหมายไม่รู้ดูกฎหมายไม่เป็น ก็ลงมานั่งข้างล่างดีกว่ามั้งครับอย่าได้สะเอะไปนั่งบนเก้าอี้นั้นเลยนะครับเก้าอี้รองประธานสภานะครับซึ่งต้องดูแลเรื่องกฎหมายโดยตรงนะครับ ยอมรับความผิดของตัวเองซะเอาแบบแมนๆเลยนะครับคนเรานะ่ะ ย่อมมีความพลั้งเผลอกันได้เป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่งั้นเขาจะมีสำนวนไทยที่บอกว่าสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งทำไมล่ะครับ หรือว่าสสพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาจะมีทัศนคติเดียวกันหรือเปล่าคือกูไม่เคยผิด ปัญหามันไม่ใช่เรื่องของกูแต่มันเรื่องของมึง อย่างนี้หรือเปล่าครับ ซึ่งก็ชวนให้คิดและก็มองไปได้เช่นกันนะครับเพราะว่าทุกเรื่องทุกความผิดพลาดเนี่ยพรรคก้าวไกลไม่เคยโทษตัวเองเลย มีแต่ไปโทษกฎหมายไปโทษคนอื่นแต่พืชแต่พือตลอดมาต้องเอาอย่างดารา จำได้ไหมครับ ไทยรัฐออนไลน์พาดหัวข่าวเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ดาราเนี่ยโดนปรับรายละ ห้าหมื่น บาทเพราะว่าไปโพสต์น้ำเมาที่เหลือเตรียมทยอยเข้าพบตำรวจ ก็ จากการที่มีผู้นำหลักฐานต่างๆเนี่ยเข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน แล้วก็มีการตั้งข้อกล่าวหาดาราว่าโฆษณาหรือว่าร่วมกันโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่า แสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือว่าชักจูงใจให้ผู้อื่นดื่มโดยทางตรงหรือทางอ้อม แล้วที่สุดเนี่ย ดาราเหล่านั้นเขาก็ให้การรับสารภาพนะครับ พนักงานสอบสวนก็เลยนำตัวไปส่งเปรียบเทียบปรับที่สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปรับกันรายละ ห้าหมื่น บาทดาราเหล่านั้นเนี่ยไม่มีใครเลยจะมาตั้งแง่หัวหมอแล้วก็ไปโทษกฎหมายโทษนั่นโทษนี่หรือว่าไปกล่าวหาผู้ที่มีอำนาจไปหาว่าเขากลั่นแกล้ง แต่ดาราเขายอมรับจบง่ายๆด้วยการรับสารภาพแล้วก็จ่ายค่าปรับไปทุกอย่างมันก็เลยจบแบบไม่ต้องวุ่นวายแล้วก็เป็นปัญหาให้ต้องมานั่งถกเถียงกันซ้ำยังเป็นบทเรียนให้ดาราคนอื่นๆเนี่ยไม่กล้า มาจนถึงบัดนี้นะครับ และถ้าจะว่าไปแล้วนะไอ้ความผิดต่อกรณีนี้มันก็แค่ขี้หมาเท่านั้นแหละครับแต่หมออ๋องเนี่ยไม่กล้ายอมรับสารภาพยังจะมาตะแบงเถียงกฎหมายแบบข้างๆคูแถมคนในพรรคก็ออกมาปกป้องขู่กันฟอดฟอดฟอด อย่างคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรเนี่ย เท่าพิภพบอกว่าขอให้เอาพอประมาณนะผู้มีอำนาจอย่าให้สูญเสียหลักการจนเราอยู่ไม่ได้เฮ้ย ผู้มีอำนาจคนไหนแหละครับที่ไปล่อไปหลอกหรือว่าไปเอาปืนจี้หัวให้หมออ๋องเนี่ยถือกระป๋องเบียร์โชว์ยี่ห้อหราอย่างนั้นนะใครแหละครับผู้มีอำนาจที่ว่าเนี่ย อ๋อแต่ที่คุณเท่าพิภพโพสต์อีกข้อความหนึ่ง บอกว่ากฎหมายเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ทั้งสองฉบับนี้มีปัญหามากเหลือเกินไม่เอื้อผลประโยชน์ต่อประชาชนและยังสนับสนุนเจ้าใหญ่แทนที่จะเปิดทางให้กับเจ้าเล็ก และความหลากหลายให้ประชาชนสามารถเลือกบริโภคได้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดของผมเนี่ยก็คือการผลักดันการแก้ไขพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับให้ใช้ได้จริง เท่าพิภพโพสต์อย่างนี้ดีครับ ผมไม่ค้านเลยไม่ค้านเลย เพราะว่าผมเห็นคล้อยตามที่อาจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ยท่านโพสต์เอาไว้ อาจารย์ชัยยันบอกว่าอย่างนี้ หากเห็นว่ามาตรา สามสิบสอง ของกฎหมายหรือว่าพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีปัญหาเนี่ยนะครับ แก้ไขสิครับ แก้ไข ไม่ใช่ไปฝ่าฝืนแล้วบอกว่ากฎหมายไม่ดี มันก็เหมือนกับเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั่นแหละครับไม่เห็นด้วยก็หาทางแก้ซะก่อนสิครับไม่ใช่ไปฝ่าฝืนหรือว่าสนับสนุนผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับ อาจารย์ชัยยันโพสต์ออกมาอย่างนี้ ส่วนหัวหน้าพรรคก้าวไกลอย่างคุณพิธาเนี่ยที่ไปตอบนักข่าวนักข่าวเขาก็ถามว่าจะมีผลต่อตำแหน่งรองประธานสภาหรือไม่แล้วคุณพิธาไปตอบว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรไอ้คำตอบแบบนี้เนี่ยประธานโทษนะครับคุณพิธาครับ เอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนเถอะครับ